สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาเดินตลาด เขาเรียกว่าเป็น ตลาดราชมงคลนะครับ ทุกเช้าวันอาทิตย์นะครับ เราจะมา มีนัดกันที่ตลาดราชมงคลเนาะราชมงคลอีสาน ที่สุรินทร์นะครับมาอะไรผมมาร้านแรกผมเห็นเป็นกาแฟโบราณนะ คิดสิคิดสิ ขายตั้งแต่กี่โมงครับ
ขาย เจ็ดโมงครึ่งครับ
เจ็ดโมงครึ่งเริ่มขายแล้วนะครับเนี่ย คิดสิคิดสิ นะครับเป็นกาแฟนี่ แล้วก็มามีร้านขายเบ็ดด้วยนะ โอ้ขายเบ็ด ผมถามแล้วนะครับสูงสูงเนี่ย ราคาแค่สองร้อย คันเบ็ดคันเบ็ด มาก็จะเป็นร้านมือสองมีทุกอย่างเลย สักกระเบือยันหีบ มีทุกอย่างครับ <laughs> โอ้บรรยากาศเหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลยนะเนี่ย บรรยากาศเหมือน อยู่ ญี่ปุ่นเลยนะครับเนี่ยญี่ปุ่นญี่ปุ่น
เครื่องนี้สวย
มันอยู่ญี่ปุ่นเลยนะครับ โอ้
กว่าจะได้ต้มกับไข่
สวยมาก มีทุกอย่างเลยนะครับ
อุ้ยถูกด้วย
อื
สิบบาท
ม
มีกล้วยไหม
ปัจแจก็มีไขควงก็มี ผ่านการใช้งานมานะครับกระทะกระเทอะมีหมดเลยนะฮะ เออ ธงญี่ปุ่นก็มี มีขายแม้กระทั่งปลานะครับร้านนี้ปลา จะซื้อไปหุงไปต้มไปย่างก็ว่ากันไป นะครับ อืม ร้านนี้ก็จะเป็นของใหม่นะครับอันนี้ของใหม่ อันนี้ของใหม่นะครับ
ของมือสองครับ
มือสอง
ครับแต่ว่ามีใหม่ติดมาบ้างครับแล้วแต่รายการ
อืม มีมือสองมีของใหม่ ติดมาบ้างแล้วแต่รายการนะครับ
แต่ส่วนใหญ่ก็มือสองนะครับ สภาพดี
สภาพดีเนาะ
ครับ
อืม
พี่นั่งชมเลยนะครับพี่
ครับ
ครับเลือกดูเลยครับ
โอ้โห เครื่องมือช่าง อืมไม่ต้องไปซื้อใหม่ครับ มาซื้อเอาที่นี่แหละเครื่องมือช่างกบไซไม้ก็มี
ครับกบใส่ไม้ก็มีครับ
อืม โอ้หอมกาแฟมา
อันนี้อ่าสุนัขจิ้งจอกนี่ทำอะไรคะ
เออมันเป็นที่วางตะเกียบ
อ๋อ
ที่พักตะเกียบครับ ครับเป็นของใหม่เลยครับตัวนั้นครับครับเขาเก่าเก็บครับ
อ้าวกีตาร์ก็มีเล็กๆนะครับ
ครับ <laughs>
กีตาร์เล็กๆขาตั้งกล้อง
อูคูเลเล่
อะคูเลเล่ ตลาดราชมงคล มีผักมาขายด้วยนะครับเนี่ย ตรงข้ามวัดป่าโยธาประสิทธิ์ นี่เลย แคคตัสก็มี ผักสดๆก็มีถั่ว ผักนะครับมาขายกัน อืม ผมจะไปเดินทางนี้ ทางฝั่งนี้ก็จะเป็นแคคตัสนี่แคคตัส ต้นสวย
สามต้น เชิญชมเลยค่ะ ต้นนี้หก
ๆสวยเลยครับ ใครชอบแคคตัสก็มาซื้อได้นะที่สุรินทร์นะครับ อยู่กาฬสินธุ์ก็เหมารถหรือว่าขับรถมาซื้อได้นะครับ
มายกยกกระบะเลยค่ะ
อยู่นครพนมก็ ขับรถมาซื้อได้นะครับแคคตัส อันเดียวกันกับกระบองเพชรไหมครับ
เดียวกันค่ะ
อ๋อ
อันนี้เจ้าของเขาเลี้ยงแบบฟังเพลงด้วยนะคะ
อ๋อเลี้ยงแบบฟังเพลง ฟังหมอลำเป็นไหมครับ
ได้ทุกภาษาเลยค่ะ
กันตึมพอได้ไหมครับ นี่สำหรับคนที่ชอบแคคตัสหรือกระบองเพชร อ่า อันนี้ก็เป็นชุดเครื่องแบบนะครับ ชุดเครื่องแบบข้าราชการ ชุดเสื้อกั๊กผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็มี <coughs> หมวก กรมการปกครอง นี่แพรแถบ ส่วนใหญ่จะเป็นของกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ของครู นี่มีเลย ซี เก้า ซี แปด มีหมดเลยนะครับ ฝั่งก็เป็นหลวงปู่ดุลนะครับ นี่ขายผ้าไหมด้วย ผ้าไหมสวยๆ อืม อันนี้ตลาดผ้าไหมครับ อันนี้ผ้าไหมบ้านอะไรครับ
อันนี้อยู่อำเภอขวาวศรีนครินทร์
ขวาวสินริน อยู่ในอำเภอเลยเหรอครับ
ไม่ไม่ค่ะ อยู่อยู่ตำบลตะกู
หึ
อยู่ตำบลตะกูค่ะ
อืม
เชิญชมค่ะ
นี่เป็นผ้าไหมขวาวนะครับ
ของอำเภอแต่ไม่ได้อยู่ใน
อืม ถ้าอย่างผ้าขาวม้าอันนี้ ผืนเท่าไหร่ครับอันนี้
อันนี้ผืนละหกร้อยค่ะ
หกร้อย อืม ถ้าอย่างผ้าไหมอย่างเงี้ยประมาณ
เป็นเป็นเป็นผ้าโอเอ่อผ้าโฮสีธรรมชาติค่ะ
ผ้าโฮง อืม ผืนละกี่ร้อยครับถ้าอย่าง
อ่าอ่าอันนี้เป็นเป็นโฮสีธรรมชาติค่ะสองพันแปด
ครับ สองพันแปด สองเมตรเหรอครับ
สองเมตร
สองเมตรสองพันแปด
อันนี้ไหมบ้าน
ไหมบ้านเนาะ โอ้ ผ้าไหมสวยนะครับ จากขวาวสินริน
สวยมากค่ะ
สวยสวยสวยผ้าสโลงเท่าไหร่ครับอย่างผ้าสโลง
ผ้าสโลงก็ เออพันสี่ร้อย
พันสี่ร้อยเลื่อมมากเลยนะครับ ผ้าสโลงเลื่อมสวย นี่ครับมาชมตลาดผ้าไหม โอ้ที่ราชมงคลก็มีรถ รถรางบริการด้วยนะครับ นี่ครับมีรถรางบริการด้วย เออ ไปส่งถึงท่าตูมหรือเปล่าครับอ่าบ่ฮอดดอก แน่เลาะอยู่นี่ละ สาธุครับกับหลวงปู่ดุล ขอบคุณครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นขายข้าวนะครับขายข้าว ข้าวมะลิซ้อมมือโอ้อันนี้ตำเอาเลยเหรอครับ โอ้
ไม่ก็สีโรงสี
อืม
เหมือนกับอันนั่นมีแต่โรงสีนะครับ อันนี้ข้าวกล้อง
ข้าวกล้องอู้ สวยมากเลยครับข้าวหอมมะลิสุรินทร์ อันนี้ข้าวอะไรครับคุณลุง
อันนี้ข้าวสองมือมะลิ
โอ้สวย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 มาก ข้าวสุรินทร์สวยมากครับคุณผู้ชมเนี่ย
อันนี้ก็ข้าวสองมือ
โอ
อันนี้ซอก้กล้องอันนี้สองมือ
โอ้สวยมากเลยครับ อันนี้มาจากหมู่บ้านอะไรครับ
ผมอยู่แถวนี้เลยใกล้ๆห้วยเสนงตรงนี้เอง
ใกล้ๆโอ้เนี่ยครับ สวยมากเลยครับคุณลุงมาขายทุกวันอาทิตย์เหรอครับ
ครับมาทุกอาทิตย์
วันเสาร์ไปขายไหม
ไปครับตลาด
เสาร์ที่ก็ขายถ้าวันธรรมดาขายที่ไหนครับคุณลุง
ส่วนมากผมก็ไปตลาดสด
โอ้ไปตลาดสด
ธรรมดา
อืม
แล้วแต่บางวันจะ
ครับ
ขยันก็ก็ไปไม่
โลละห้าสิบเหรอครับอันนี้
ครับอันนี้กิโลห้าสิบ
อื ม สวยจริงๆครับคุณผู้ชมครับเนี่ย ข้าวสุรินทร์อืมเป็นเม็ดเม็ดสวยสวยมาก อืม น่าเดินนะครับบรรยากาศ
ครับ
ทุกๆเช้าขอบคุณคุณลุงครับ
ครับครับ
เนี่ยถ้าอยากกินข้าวอร่อยๆก็แวะมา ถ้าอยากได้ต้นมะม่วงมะนาว มะกรูด หลายๆมะหลายๆสายพันธุ์ก็ แวะมาซื้อได้นะครับตรงหน้า หลวงปู่ดุล มีบวฟด้วยนะครับอันนี้บวฟครับบวฟ บวฟครับบวฟ บ้านผมเอิ้นบักบวบ สุรินทร์เอิ้นบวบ
เอินบวบจ้ะ
อันนี้ถั่ว
ถั่วพู
โอ้ถั่วพูนะครับอันนี้ครับไม่ใช่ถั่วทะเลนะถั่วพู
ใช่เลยค่ะถั่วพู
ทำงามเนาะ อันนี้ข้าวหอมมะลิอินทรีย์ ไร้ยาฆ่าหอยไร้ยาฆ่ามอด ว่ากันไปครับ นี่ครับรถราง เรียนที่นี่มีแต่นี่ ความรู้ก็พอมีนะครับมีความสุขมากกว่า <laughs> อ้าวไปกันต่อครับ อันนี้ก็ขายผักครับ
จ้า
ผักปลูกเองหรือเปล่าครับเนี่ย
ปลูกเองค่ะ
โอ้จากที่ไหนครับเนี่ย
ดงมันจ้า
บ้านอะไรนะครับ
บ้านดงมันจ้า
บ้านดงมันโอ้โห
หมู่บ้านเกษตรอินทรีย์
เดี๋ยวฟังฟังเสียงก่อนมีเสียงกันตึมด้วยนะครับดงมัน มีเสียงแม่น้ำผึ้งลอยมาเลยดงมัน
จ้าหลานจ้า
หลานนะครับนี่ ผักหวานก็มีนะครับอันนี้ก็ปลูกนะครับ
จ้า จ้า
นี่นะครับ
นี่แหละ ปลูก
อู้เกษตรอินทรีย์วิถีสุรินทร์อีหลีด้วยนี่พี่น้องเลย
จ้านี่แหละเกษตรอินทรีย์หมู่บ้านเกษตรอินทรีย์
โอ
ก้ลุ่มเศรษฐกิจพอเพียงประเทศระยะที่ห้าจ้ะ
ยสุดยอดเลย อ๋อกลุ่มอะไรนะครับ
กลุ่มเศรษฐกิจพอเพียง ของประเทศจ้ะแต่ระยะที่ห้าระยะสุดท้าย
อ๋อระยะที่ห้า นี่ดีงามเลยนะครับคุณผู้ชมก็ได้มาเดินตลาดตอนเช้าเช้า ได้มาไหว้พระด้วยนะครับวัดป่ายุทธาประสิทธิ์พอดีตอนเช้ามันหนาวๆนะครับผมก็เลยใส่ เสื้อกันหนาวออกมานะครับ นี่ ผ่านมาก็มีขายข้าวขาย ผ้านะครับส่วนใหญ่ ลอตเตอรี่นี่มีทุกที่ ปลาทะเลมาจากห้วยสนิงนะครับวันนี้
เฮ้ย
<laughs> ปลาทะเลอุ้ยอันนี้ อันนี้ตะภาพน้ำเหรอครับ
ปลากระเบนค่ะ
ปลากระเบน กระเบนปลากระเบน อันนี้ก็ขายมันเนาะครับ
มันนึ่งค่ะ
มันญี่ปุ่นแล้วครับ
มันไทยนี่แหละค่ะ <laughs> ค่ะ
มันไทยเนี่ยเนาะ ที่สุรินทร์เรียกมันอะไรครับนี่
ที่สมิงก็เรียกเรียก อันนี้เรียกมันแครอทเรียกมันม่วง
อ๋อมันแครอทมันม่วง
ใช่ค่ะ
อ๋อ
มันเป็นสีแครอทนะคะ
กาฬสินธุ์บ้านผมเรียกมันแก้ว
มันแก้ว
ครับเอออันนี้บักอื้อนะครับ
<laughs> บักเอบักเอ
สุรินทร์เรียกอะไรครับเนี่ย
ฟักทองค่ะฟักทองค่ะ
ฟักทอง มีภาษาสุรินทร์ไหม
ภาษาสุรินทร์ ภาษาเขมรเขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่มีใครรู้ไม่
ฟักทองฟักทอง
ไม่มีเขมร <laughs> แม่ชีบอกว่าอะไรนะคะ
<laughs> ขอบคุณครับ
มีใบเงินใบทองใบ
นี่ก็ขายต้นไม้นี่ขายต้นไม้
ปกติมันจะสีมันจะชัดเจนกว่านี้ใช่ไหม
ตลาดเกษตร อ่าผ่านมาก็ไปขายเสื้อมอห้อม มอห้อมเสร็จแล้วก็ขาย สับปะรดอันนี้สับปะรด โลละหรือลูกละครับอันนี้ ลูกละสามสิบห้านะครับ อู้อันนี้ อืมหัวมันเอ็นบ้านควาย
มันเกล
มันแก้วเนาะอยู่ทางนี้เอิญมันแก้วเนาะ บ้านผมเลยหัวมันเอ็น อันนี้แก้วขมิ้นนะครับ กิโลกรัมละยี่สิบห้าบาทนะครับแก้วขมิ้น อันนี้มีมะขามป้อมด้วยนะครับ เดี๋ยวแวะมาซื้อมะขามป้อมแก้ไอ มี โอ้บักพร้าวอีหยังนี่คือตะมุตะมี่คักแต่
เอาน้ำหอมเผาค่ะ
บักพร้าวน้ำหอมนะครับอื
ค่ะ
ม
ชิมไหมคะ ลองไหมคะ
โอ้เป็นหวัดอยู่ครับ
โอเคค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ ก็มีอุปกรณ์ทำครัว
นี่ไม่ได้
นี่ยังเหรอครับ
อันนี้นี่ตรงนี้ถ่ายไม่ได้ครับ
อ๋อหามาได้เนาะ
ครับครับครับ
โอ้เป็นแนว
ถ่ายไม่ได้
อันนี้ขาย
อ่าแต่
ถุงเท่า
แต่ได้แต่ตรงนี้ ของลิขสิทธิ์
ขายต้นไม้ ต้นกล้วยเนี่ยขายเป็นต้นเลยนะครับเนี่ย อืม กล้วยอันนี้ขนม ขนมอะไรข้าวแตนป่ะครับอันนี้ โอ้ข้าวแตนสดๆครับ ลอตเตอรี่นี่มีทุกแผงครับ อันนี้ขายข้าวอันนี้ โอ้ปลายข้าว สวยครับ อืม อุ้ยอันนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับ
อันนี้ทำปลาต้องโกค่ะ
โอ
ปลาโกค่ะนี่ค่ะ
้
เวลาสุกแล้วก็จะเป็นอย่างนั้น <laughs>
ว้าว ปลาท่องโกครับสูตรตลาด
ปลาโก
เขียว
ค่ะอันนี้สูตรมาจากตลาดแม่กิมเฮงโคราชค่ะ
โอ้โหเหรอครับ เนี่ยดูทอด ปลาท่องโกเนี่ยภาษาเขมรเขาเรียกอะไรครับ
เขาเรียกอะไร
ปลาท่องโกไหมครับ <laughs>
เราไม่เคยเรียกภาษาเขมรเลย
อืม
นะคะพอสุกแล้วก็จะเป็นอย่าง
พอสุกแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับแม่ค้าบอกเย
ไหม้ล่ะ
น่ากินมากเลยครับเดี๋ยวออกไปเข้าไปถ่ายข้างในก่อนเดี๋ยวออกมาแวะอุดหนุนครับ
ชิมดูก่อนก็ได้ค่ะ
สวยมากเลย
มีของหวานนะคะ
ขอให้ชิมดูก่อนก็ได้ค่ะ
ของหวาน
บอกเป็นหยังครับเดี๋ยวออกมาก่อนขอบคุณครับโอ้งาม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 ปลาต้องโก สูตรตลาดอะไรเขาเรียกตลาดอะไรครับเนี่ย
แม่กิมเฮงโคราชค่ะ
โอ้โหแม่กิมเฮงโคราช งามงามมีปลาต้องโกมีน้ำเต้าหู้ มีอะไรเนาะอันนี้
อันนี้ถั่วเขียวค่ะ
ถั่วเขียวเนาะครับ
ถั่วเขียวบัวลอย
บัวลอย
แล้วก็เต้าส่วน
เต้าส่วน
เม็ดเดือย
เม็ดเดือยอู้ครบเลย
กล้วยน้ำว้าสดจากสวน
กล้วยน้ำว้าสดจากสวนเลยเหรอครับ
ค่ะ
อืม
สุกคาต้นคาเครือค่ะ
หวาสุขาเครือ
ค่ะเนี่ยเพื่อเพิ่งเอาออก
โอ้ยบอกเพื่อภาษาบ้านข่อยถ้าทุกคาเครือ เออ
สาม
นี่ครับแม่ค้าก็ใจดีน่ารักทุกคนนะครับ อันนี้ต้นไม้นะครับ อืม ขายผักขายต้นไม้ขายน้ำผึ้ง มีสุอย่างสุแนว เนี่ยแค่ทางเข้านะครับคุณผู้ชมเนี่ย เนี่ยสมุนไพรทั้งหมดเลยอันนี้ อะไรนะอันนี้มะตูม อันนี้กระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบ ย่าหวาน
อันนี้หญ้าหวานอันนี้ก็กระเจี๊ยบ
อัญชันค่ะ อัญชันดอกเก๊กฮวยอะไรแบบ
อัญชันดอกกิ๊กฮวยเนาะ เนี่ยครับ นี่ มาเดินตลาดยามเช้า ได้หลายๆอย่าง
ดักกุ้งจ้ะแม่ดักกุ้งดักปลาจ้ะ
อู้
ดักมาสดๆเลยจ้ะ
อู้ยดักมาสดๆเลย โอ้ ดักมาจากคลองเนี่ยครับ
จากห้วยครับ
ห้วยสนิงโอ้ เนี่ยครับ กุ้งพี่น้อง กุ้งเต้นเอาไปก้อยเนาะ ได้การครัวกินก็ได้ เออ ถ้ามาแล้วก็ เจอน้องช้างครับ เจอน้องช้าง โอ้เนี่ย อาหารน้องขวัญยี่สิบบาทจ้า อันนี้ชื่อน้องขวัญเหรอครับ มี มีควานเป็นฝรั่งเหรอครับ มีควานเป็นฝรั่งเหรอครับ พูดไทยได้ พูดอังกฤษไม่ได้เลย อ๋อ เป็นลูกครึ่ง อืม น้องขวัญ อายุเท่าไหร่แล้วครับน้องขวัญ สิบสองขวบ ผมได้กลิ่นหอมๆมาแล้วครับคุณผู้ชม ได้กลิ่นหอมๆแล้วจะพามา ดูครับ เนี่ยตลาดน้ำราชมงคลเนาะ ป๊าด อันนี้ผมเรียกว่าอภิมหาปิ้งไก่เลยครับ ปิ้งไก่ที่แบบเยอะมากครับ อือหือ นี่ไก่ย่างตัวละร้อยครับคุณผู้ชม ไก่ย่างตัวละร้อยที่ตลาดน้ำราชมงคลนะครับเนี่ย โอ้ย ถ่ายทอดบรรยากาศความแซ่บ ถ้าเช้าวันอาทิตย์ถ้าอยู่ที่สุรินทร์ก็มาเดินนะครับ ตลาด เช้าราชมงคลก็จะเห็นแบบ อู้ย ปิ้งไก่แบบนี้ตาแซบตาแซบนะครับเนี่ย โอ้ น่าอร่อย น่าอร่อย มีเวลามีโอกาสแวะมาทานนะครับ ตลาดน้ำราชมงคล อืม
ไก่ย่างตัวละหนึ่งร้อยเลย
ไก่ย่างตัวละหนึ่งร้อยครับคุณผู้ชม อู้ มีสับให้ดูนะครับ โอ้โห แบบแผงปิ้งไก่ครับพี่น้องเอ้ย หมดแล้วแผงปิ้งไก่ แผงปิ้งไก่ยามเช้า ตลาดราชมงคล
ไก่ย่างข้าวเหนียวปลาดุกย่างก็มีนะครับ
อืม อือหือ ไก่ย่างตัวละร้อยบาทนะครับ
ปลาปลา
อืม หมดประมาณวันละกี่ตัวครับ พันตัวหมดไหม
โนจับปลาด้วยเดี๋ยว
ห้าร้อย หกร้อยตัว ต่อเช้า สองวัน โอ้ วันเสาร์ขายที่ไหนครับ อ๋อ วันเสาร์ขายที่อำเภอ วันอาทิตย์มาขายที่ตลาดราชมงคล พี่น้อง หกร้อยตัวพี่น้องเอ้ย เบิ่งแม่ค้ามันขาย อือหือ ยอดเลยครับ อย่าลืมนะครับ วันเสาร์ก็ไปเดินตลาดที่ตลาดเขียวเนาะ วันอาทิตย์ก็ อ่ะ มาเดินตลาดราชมงคลนะครับ ถ้ามาสุรินทร์ก็ แวะมากันได้นะครับ ใน อี พี ที่หนึ่งนี่ก็ขอจบไปประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว อี พี ที่สองเราเข้าไปต่อข้างในนะครับ อี พี นี้ผมจะจบที่ไก่ย่างซุปเปอร์ไก่ย่างนี่แหละครับคุณผู้ชมปิ้งไก่เนี่ยแหละ โคตรโพ่ สองวันเนี่ยหมดหกร้อยตัวไม่ธรรมดา นะครับมาสุรินทร์แวะมาเที่ยวนะครับวันเสาร์อาทิตย์โอเค ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมแล้วก็ติดตามนะครับในช่อง YouTube โตโต้สโนแย้มนะครับแล้วก็ในแอปพลิเคชันต่างๆไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือไม่ว่าจะเป็น Instagram นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับเดี๋ยวเราจะจบกันที่ นี่ครับ บ้านช้างน้อยๆอุ้ยหล่อจังเลยครับ นี่ขอบคุณมากครับคุณผู้ชมสวัสดีครับ